สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโฮมกัน Channel นะครับ โดยพชหนุ่ยคนเดิมนะครับ หัวหน้าหนุ่ยนะครับ <laughs> พัฒนาชุมชนอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับมื้อนี้ พบพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมยามนะครับ ครัวเรือนนะครับโคกหนองนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปี65นะครับ คุณพ่อเหลือบทรเทพหรือว่าพ่อใหญ่น้อยนะครับมื้อนี้ จะมาเยี่ยมชมนะครับ สวน โคกหนองนานะครับ ซึ่งพ่อเรานี่เป็นคนที่เฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่มาตั้งแต่ ประมาณจักปีแล้วพ่อ
โอ้ยมันแต่ปี57บ่
ปี57เนาะนี่นะครับเป็นสระโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะครับ นี่จะเป็นสระ ออกแบบใหม่นะครับบ่ได้ใช้แบบ มาตรฐานเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ใช้แบบอัน
บ่ได้ใช้แบบของกรมนะครับ เป็นนายช่าง ของอบต.อุดมพรนะครับเพิ่นเฮ็ด ออกแบบคำนวณคือเอาตามความต้องการเพราะว่าหยังเพราะว่าพ่อเรามี คลองใส่ไก่คลองในนาแล้วเราขุดไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการ
ตัวนี้ก็คือเอา
กักเก็บน้ำ
คือเป็นธนาคารน้ำไว้
เป็นธนาคารน้ำไว้
พอเห็นบ่
ใส่ยามแล้งนะครับ
น้ำนั่นมากก็
นี่นะครับ
น้ำขาดมากก็ ถอดตัวนี้ออกมันก็ไหลลงหุ่น ถอดตัวนี้ออกมันก็ไหลลงหุ่น
โอ้เฮาเฮ็ดเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้มาแล้วเขาอยู่สักคน
อันคลองในนานี่ได้หลักการมาแต่ไสนี่พ่อคลอง
ของในหน้านี่ได้ของ กรมพัฒนาที่ดิน
โอ้
ตรงนี้15ตรงนี้15
โอ้30ไร่
30ไร่
เฮ็ดผู้เดียวบ่
เฮ็ดผู้เดียวแล้วของมันน่ะนั่นเจ้เนาะของ
ทุก รถไถก็ขับเองวะรถไถ
ต่อจ้างเขา
จ้างเขา
เบิด12,000
ยามแล้งมาได้กินบ่ปลา
ยามแล้งอะล่ะมันได้กินดีนะ
โอ้ นี่เนาะ
ยามแล้งออกมาเลย
โอ้เฮาบ่ต้องสูบยากกันบ่
บ่ได้สูบ
เฮา
น้ำมันเห็นลดลงมันบ่
น้ำมันลดลงแล้วเฮาก็จัดการมันเลย
ลดลงก็แค่ว่า
สวนปาล์มถ้ารายได้เก็บสวนปาล์มก็เดือนหนึงก็ หลักหมื่น ว่าเท่าไป
ครับ
โอ้อ่อนซ้อนเขางามดีขนาด เอาย่างไปทางนี้เบิ่งดูนี่มีหยังแหน่นี่อ้อมได้บ่นี่
อ้อมได้เนาะรถก็แล่นสอดออกทางเส้นนั้น ก็ได้นี่ราคานี่ เฮ็ดไว้หมดแล้วคำว่ามานี่บ่หาแตะถอยหลังอะนะ
อ้อมได้เบิด
อ้อมได้หมดบางแนวเนี่ยก็กำลัง
ปลาสานี่เป็นจั่งใดนี่ได้สูบจักเทื่อบ่นี่
ปลาบ่คนตายบ่สุกจักหม่อง
บ่สูบจักหม่อง
บ่สูบจักหม่อง
มีแต่ หามาตืม
มีแต่เอามองเอาแหมา ใส่กินน่ะนะ
บ่อนอยู่
คำว่าสูบนี่บ่มี
โอ้
ต้องได้มาจาก
โอ้ยางนาปีที่สองที่พ่อไปยืนมึงดู ที่ไงไว้ดีแต่ว่าถือคุยอันน้ำต้นนั่น ปาล์มบ่
มัน
โอ้ยางนาสองปี
ก็เอา ปุ๋ยนั่นแล้วว่านเขาแล้วก็มาว่านใส่
เออ โอ้ นี่ยางนานี่แม่นต้นพะยุงบ่
ต้นพะยุง
กระต่ายนะครับเลี้ยงปล่อย เลี้ยงปล่อยนะ
เลี้ยงควายออกลูกนี่คือ
เลี้ยงปล่อยออกลูกในหูติ
ปวดหูออก
โอ้มันบ่ย้านคนเนาะบ่นะ
ใหญ่แล้วมันก็
เออ
เปิดออกให้ลูกมัน
ครับฝั่งนี้ก็เป็นสาส่วนหลายที่มีแต่สาที่เป็นสาเฮาเฮ็ดเองเนาะพ่อ
แม่น
หมูจิกบ่พ่อหมูป่าบ่
หมูปลาหมูปลาหมูไล่
หมูป่าหมูลาย
ลูกมันก็คือกระต่ายตัวนึง้
โอ กระต่ายนี่เลี้ยงปล่อยสมเลี้ยงปล่อยอีหลีเนาะกระต่ายเนาะพุ่น
มันอยู่ตัวกิน
โอ้ อันนี้พ่อพันธุ์บ่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ซุ่มว่าซุ่มที่ขายอยู่ในพุ่นบ่
เออซุ่มน้อย
โอ้เวลาเจ้าเวลานายมา
แม่น
ไปกินหมูตัวนี้เนาะ
ผู้ใดอยากย่างเนี่ย
โอ้ได้การได้การ ใส่พื้นที่
พื้นที่นี่ว่า
บ่เหลือบ่เหลือที่ปล่อยถิ่ม
บ่ให้เหลือเลยแต่ว่าเป็นคู่ขึ้นมาก็คือเป็นผล
เออปลูกนอกนั้นก็ได้ประโยชน์
ให้เป็นผลหมดตัวอย่าง
สำหรับที่นี่ก็ได้แลกเปลี่ยน
บักพริกบักเขือนี่ตะกี้นี่แต่ว่ามันบ่ทันได้ นั่นมานี่โอ้ยบักเขือนี่ขาวอากลากเลยเก็บไปให้ลูกให้หลาน บาดนี้มันก็ อันนั้นมาแล้วก็เลยเซา ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ยายก็บ่ได้มาเสียหญ้าให้
เพราะว่ายายก็บ่สบายเนาะ
ยายก็บ่แข็งแรง ย้านตกน้ำมันใกล้น้ำ
พ่อเราก็
เพราะว่าเราเที่ยวตกน้ำดุ ก็เลยย้าน เราตกน้ำกระต่าย มันอยู่ซุหม่องนี่กระต่ายหลาย หน้าดำคือลิงนี่ก็มี